นี่เรามาอยู่ที่ช่อง Hello Kitkat โอเคค่ะ วันนี้ แคทจะพาไปเที่ยว ที่เมือง MEGÉVE นี่ตอนเช้านะ มาเดินตั้งแต่เช้าเลยนะ 7:30บรรยากาศดีมากๆ สดชื่น เป็นเมืองที่สวยที่สุดของประเทศฝรั่งเศสติดกับเขตสวิตเซอร์แลนด์ นี่นะ นี่ก็เดินขึ้นไปบนนู้นดูดิสวยมากเลยค่ะ มาเอาบรรยากาศนะ บรรยากาศดีมาก นี่ทางนี้นะ นี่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 ที่ว่างๆนี้นะ ที่ไม่มีต้นไม้เนี่ย จะเป็นลานสกี หน้าที่หิมะตกเนี่ย ก็จะขาวไปหมดเลยค่ะ ขึ้นไปข้างบนยอดนู้นนะ ก็จะขึ้น télécabine ไปกับเช้าไป เดินขึ้นไปไม่ได้ค่ะ สูง นี่ค่ะ ตอนเช้าก็จะเดินออกกำลังกายอย่างนี้ เอาอากาศบริสุทธิ์เนาะ ร่างกายจะได้แข็งแรง ดูดอกไม้นะ ดอกไม้ขึ้นทั่วไปหมดดอกอะไรนี่มาดูเลย สวยมาก สีเหลือง ดูนี่ ตรงนี้เขากั้นไว้เนี่ย ไม่ให้วัว ไม่ให้วัวนะ วัวออกมา ที่นี่เขาจะกั้นเส้นเล็ก ๆ อย่างนี้วัวเขาก็กลัวแล้ว นี่ดูดอกนี้ สีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีอู้สวยมาก เห็นไหม เดินเนี่ยมันก็ไม่เหนื่อย เพราะว่าเราได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นดีกว่าเรานอนอยู่ ร่างกายเนี่ย6 โมงเช้าเราก็ต้องขยับเขยื้อนร่างกายแล้วนะ ใช่ไหมวันนี้อากาศดีมากๆ เมื่อวานเดินไปบนนู้นไปแถวน้ำตกริมน้ำวันนี้เดินขึ้นมาบนนี้เป็นสนามกอล์ฟข้างบนนู้น แต่ว่าแพงมากที่นี่ไม่สามารถมาได้ เราก็แฝงตัวมาเนาะพอดีมีเพื่อนอยู่ที่นี่เขามาทำงานที่นี่ เขาก็มีบ้านพักให้ ก็เลยได้มาอาศัยเขาอยู่ สวยมากเนี่ยดูดิอากาศดูดิ
เอาวันนี้ télécabine เปิดแคท
อ๋อไม่ขึ้นไปหรอกขึ้นไปแล้วคนนั้นนั่นแหละที่เราขึ้นไปเชเลเค
เชเย
อุ้ยลูกไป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 อย่ามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะช่วยเหลือก่อน เพราะว่าเวลาเขาเดินแดดอ่ะเขาจะไปไม่รอดเขาจะไปไม่ได้ไง
จิตใจดีเหลือเกิน
ไม่ต้องช่วยเหลือเขาเลยเมื่อกี้ก็ช่วยไปตัวหนึงแล้วไปลูกไป ไปอยู่ในป่านู้นตรงนี้มันเดี๋ยวคนมันเหยียบเอา ไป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  แต่เขาบอกว่าไส้เดือนเนี่ย ต้องให้เขาอยู่เงี้ยเพราะจะได้แบบ ตัวเขาจะได้แข็งแรง แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวคนเดินหรือว่าจักรยานปั่นเหยียบเขาไหมทุกอย่างมันชีวิตเหมือนกันเนี่ยอู้ดูดอกไม้เล็กๆสีม่วงๆนะสวยมาก อยากอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะ เหนื่อยนะ แต่ก็มีความ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆอ๋อเมื่อกี้ผ่านมาเป็นประวัติของพระเยซู ใครรู้บ้างไหมประวัติพระเยซูเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าให้ฟัง โอเคค่ะ เดี๋ยวลูกโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ที่เราเดินมาจากบนเนินนู้นใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปในเมืองและนี่ก็จะเดินลงมา มีคนเดินมาด้วยเขาออกกำลังกาย นี่ เดินกันมานะคะ เดินลงไปนู้นในเมืองเราจะถึงในเมืองแล้วล่ะ นี่คือเป็นประวัติของพระเยซู นี่ไง พระเยซูกับ พระแม่มารีใช่ไหม
อันนี้
ใช่ไหม
พระเยซู
โอ้ตรงนี้นี่พระเยซูกับ พระแม่มารี คือประวัติตั้งแต่เขาแบบว่าก่อนที่จะเดินขึงไม้กางเขนนะเขาจะทำไว้ให้ดูเลยว่าแต่ละช่วงเป็นยังไงบ้าง นี่ไง กับ พระบิดามารดาของเขา แม่มารี โอเค เดี๋ยวพอไปถึงในเมืองแล้วจะถ่ายให้ดูอีก นี่ถ่ายตรงนี้ดูให้วิว สวยมาก อยากมาเดินกันไหมอู้ดูดอกไม้นี่สิ สวยมาก นี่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  ดอกไม้ป่านั่นนี่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะ มันขึ้นทุกปีเลยนะ พอหน้านี้ก็จะขึ้นเบ่งบานกันมาสีเหลืองสีม่วง แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ขึ้นบนภูเขานู้นจะมีอีกดอกหนึ่งนะ สวยมาก เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู ยังไม่ได้ตัดคลิปเลย
Toujours un chirurgien viscéral,
นี่ไง ตรงนี้แล้ว ใกล้ถึงในเมืองแล้วเราจะเดินลงไปเรื่อยๆนี่ เมื่อกี้ขึ้นไปสุดนู่นภูเขาเนาะเห็นยอดไม้ไหม คือยอดไม้นี่ก็คือสุดภูเขาแล้ว มันมีกี่ช่วง เดี๋ยวจะเอาคลิปนั้นให้ดูวันนั้นที่ไปน้ำตก สวยมาก มันเป็นต้นน้ำตรงนี้ ไปทุกคน ไปเที่ยวเมือง MEGÉVE กัน ถ้าไปดูได้นะใน Google อะเมือง MEGÉVE อะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นี่มาเป็น5 รอบแล้วนะ นี่ก็จะเลี้ยงม้าตรงนี้ โอ้ยดูดอกไม้ นี่ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ได้ออกกำลังกายหรือยัง ฝากกดติดตามช่อง KitKat ด้วยนะคะ Hello KitKat นี่ก็ทำคลิปไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ แต่ ที่ทำเนี่ยก็คือเก็บไว้เป็น story ว่าในชีวิตนี้เราทำอะไรบ้าง เราไปตรงไหนบ้าง อยากเก็บเป็นเรื่องราวไว้ ทำอะไรกับแม่บ้าง เราอยู่กับแม่อยู่กับลูกกับเพื่อน ก็ไม่มีอะไรชีวิตเนี้ยค่ะ ชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้เนาะอย่าทำอะไรให้มันวุ่นวาย ถ้าเรา ทำให้ชีวิตสงบมันก็แค่ง่ายนิดเดียวเอง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ใครจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของเขา เราก็ทำในสิ่งที่ดี แค่นั้นเองค่ะ อุ้ยสวยมากดอกไม้ สวยเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆ ก็จะขึ้นมาทานข้าวกันบนนี้นะคะ สวยงามมากเห็นไหมดอกไม้ นี่ ตกแต่ง ดูดอกไม้นี่สิ นี่เป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นธรรมชาติ มองชู
Bonjour.
เดี๋ยวจะถามเขาซิก็ที่นั้นร้องอะ Bonjour monsieur, il y a une petite question.
Oui.
Et dans les petites lanes, et il pleut, et son gentil, et son quoi.
Ah non, ils sont gentils.
Ah, il est content?
Oui, il n'y a aucun souci.
Ah, quand il pleut beaucoup tout à l'heure.
Non, oui, non, mais ils n'arrêtent pas.
Ah, d'accord.
Non, non, ça va, tout va bien.
D'accord, c'est bonjour.
Non, non, tout va bien.
Ah, d'accord, oui.
Là, vous avez des ânes, vous avez une mule et un cheval, deux chevaux, là-bas, et puis juste au-dessus.
Oui, oui. D'accord.
Voilà.
Oh, tu as entendu tout à l'heure?
Non, non, c'est deux mâles.
Ah,
Ils sont vieux. Mais ils sont vieux.
oui, On se souvenait, je vois tout ça.
Voilà, non, non, ils vont bien.
Ah,
Mais vieux.
D'accord.
Voilà.
Ok. Merci
Je fais le film, est-ce que c'est possible pour vous? Ça me dérange pas, je fais le petit film pour vous.
Ah, mais faites ce que vous voulez. Là, moi,
Merci, c'est gentil.
Merci beaucoup. Bonne journée.
Bonne journée.
อ๋อเขาที่เขาร้องเขาดีใจเขาไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะแก่มากแล้ว ตัวผู้สองตัว ไอเราก็นึกว่าเขากลัวเราเนาะเขาดีใจเขาทักทาย ถึงว่า พูดภาษาไม่ได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็พอสื่อสารได้อย่าว่านะคนที่เป็นเก่งภาษาฝรั่งเศสอย่าดราม่านะคะแคทก็พูดไปตามที่แคทเข้าใจค่ะ นิดๆหน่อยๆเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ โอเคค่ะ นี่คือโบสถ์นะนานมากดูต้นไม้ใหญ่มาก แล้วเดี๋ยวจะพาไปในเมืองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ bye bye ค่ะมาเรามาดูลูกวัวแม่วัว เสียงกระดิ่งเห็นไหมกระดิ่งวัวที่นี่ มันก็จะกับบรรยากาศ คือวัวที่นี่นะเขาจะไปทำพวกชีสใช่ไหม fromage พวกชีส
นมเอานมมันไป
เอานมแล้วไปทำ fromage มันจะอร่อยมาก เพราะว่าวัวอยู่ในอากาศที่แบบเนี่ยบริสุทธิ์วัวจะได้ไม่เครียด และเขาจะให้กินดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ ให้วัวให้กินดอกไม้แล้วคือนมมันจะมีคุณภาพดี ว่าทำไมพวกชีสพวกนมที่อยู่บนภูเขามันราคาค่อนข้างสูงนิดนึงและรสชาติมันไม่เหมือนกันนะ ต่างกัน เสียงกระดิ่งน่ารักเนาะไม่มีลูกนี่แหละค่ะได้สองตัวแล้วนะตอนนี้กำลังจะลงมาเรื่อยๆแล้ว จากที่เรายืนอยู่บนนู้นเมื่อกี้ตอนนี้เขายังไม่ค่อยเปิด season เท่าไหร่เพราะแขกที่มาพักก็ยังไม่เยอะ ก็จะยังดูเงียบๆอยู่ จริงๆแล้ว เออเขาใกล้จะเปิดแล้วล่ะ แต่เขาคิดว่าปีนี้มันจะยังไม่ร้อนจะเปิดช้าหน่อยหนึ่งก็เลยดูบรรยากาศแบบเงียบๆก็จะมีแขกมาพักบ้าง แต่เดือนหน้านี่แหละปลายเดือนนี่แหละก็จะเยอะมากแหละโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอข้างล่างแล้วก็จะถึงในเมืองและสวยๆและมีดอกไม้ มีร้านอาหาร มีร้านค้า เป็นเมืองเล็กๆ ถ้าไปดูนะคะ เมือง MEGÉVE
ไป
ตอนนี้กำลังในเมืองเลยนะตอนนั้นมากับเพื่อน <laughs> และเพื่อนก็จะตัวแบบว่า <laughs> น่ารักน่ารักนะไซส์แบบว่า
เล็กๆเดินเดิน
XXL แล้วก็เดินใช่ไหมเหมือนกันเขายังไม่ใส่ On Running นะนี่จะแนะนำรองเท้านิดหน่อย คือใส่เดินดีมากใส่ขึ้นเขาอะไร On Running นะขอ คือแนะนำเลย แล้วทีนี้เพื่อนก็ลื่นล้มเลย <laughs> กลิ้ง
สมัยนั้นยังไม่รู้จัก On Running
สมัยนั้นยังไม่รู้จัก On Running เลย เนี่ยลื่นตรงนี้แหละ
สไลด์ยาวเลยนะ
นี่ร้านอาหารนะอร่อยมากวันนี้มากินแหละ เห็นไหมเมื่อกี้เราก็ขึ้นไปบนยอดเขานู้นมองไม่เห็นแหละ ไปแล้วแล้วลงลงลงเดี๋ยวกำลังออก เอางี้ดีกว่า ใช้เรียกแทนตัวเองว่าแม่แคทดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าจะนี่มา EP จะเป็น EP 2ยังไม่ได้รู้จักกันเลยเนาะว่าการที่จะมาเป็นแม่แคทเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงบ้างเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
Sure.
และทุกคนก็จะช็อก <laughs> มีเรื่องตื่นเต้นเล่าให้ฟัง ทุกช่วงชีวิต ถึงอยากจะเก็บเอาไว้เป็น story ชีวิต ไป ไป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  การที่แม่แคทได้มายืนอยู่ณวันนี้มันเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดแล้วพูดแค่ว่าชีวิตใหม่ชีวิตที่เกิดใหม่ ชีวิตที่เกิดใหม่จริงๆ ทุกคนจะไม่ คิดไม่ถึง ไม่คาดคิด โอ้ชีวิตของเราก็อย่างนี้ละค่ะ สู้ๆ โอเคมาตอนนี้ถึงในเมืองแล้วมันจะมีร้านเดี๋ยวจะไปดูเลยแพง
เออ
คนก็จะเริ่มออกมาทานข้าวแล้ว แต่เราไปทานข้าวที่บ้าน เพราะเรามีแกงไก่หน่อไม้ดอง มาค่ะคือ เนี่ยค่ะมันจะเป็นบ้านเมืองที่แบบเขายังคงความเป็นสมัยโบราณโบราณนี่ทางนี้เป็นร้านอาหารไปเราไปทางนี้ค่ะ จะมีร้านค้าเล็กๆแต่ว่าราคาแพง ราคาแพงมากเดี๋ยวไปดูเลย คนรวยๆเนาะ นี่ร้านเริ่มเปิดเมื่อเช้ามานี่ร้านยังไม่เปิด มีไก่ย่างด้วยมี มากับน้องเขา
ร้านนี้อร่อย
นี่ ร้านอาหารนะ
ร้านนี้อร่อย
เนาะ
อืม
คนเนี้ยคนเต็มเลยเนาะ เนี่ยฮะ น้ำที่มาจากภูเขาที่เรียกว่า สวยมาก นี่มันเป็นน้ำที่มาจากน้ำ มันไหลลงมาเป็นน้ำที่มาจากธรรมชาติจากบนภูเขาที่เป็นน้ำแข็งแล้วมันก็จะละลายลงมาคือถ้าไปอยู่แค่1 วินาที แค่1 วิให้ได้ก่อน เนี่ยค่ะ ก็จะมีดอกไม้วาง ด้วย ดอกไม้วาง มันเป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นเมืองที่อบอุ่น เป็นเมืองที่ ค่อนข้างราคาสูงพอสมควร โอเคมาค่ะดูดอกไม้สวยๆดีกว่าเรา คือดอกไม้ที่เขาจะมาวางทุกปีเนาะ เดี๋ยวหน้าหนาวเขาจะเก็บแต่หน้าร้อนเขาจะมาวางให้ ดูบ้านเมืองเขาดูทุกที่ข้างล่าง นี่จะเป็นเหว มาค่ะเร็วๆ ดอกไม้เป็นทางยาว นี่มันแค่สะพานเดียวนะมันจะมีหลายสะพานในเมืองเนี้ยแล้วก็จะทำแบบนี้หมดเลย นี่คือร้านอาหารของที่นี่จะเรียบเรียบหรูดูดี มันจะมีอีกร้านหนึ่งเขาใส่ขนแกะหมดเลยนะขนเก้าอี้นะสวยมากแต่นี่เขายังไม่เปิดนะ นี่ก็จะเป็นร้าน Dior สวยมาก คือ หน้าร้อนก็จะเป็นแบบนี้นะเขาตกแต่งหน้าหนาวก็จะอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็คือ เขาเรียกว่าอำเภอเนาะของเมืองนี้ นี่คือโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ตอนนั้นที่แม่แคทแบบ เกิดสิ่งที่ไม่คาด คิดช็อกในชีวิตก็มาอธิษฐานในโบสถ์นี้ค่ะ อธิษฐานจิต ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ได้กลับมาใช้ชีวิตที่เมืองนี้อีกครั้งหนึ่งหลาย ๆ ครั้งว่าจะมาทุกปี ทุกปี ทุกปี ดูพื้นเขาสิ สวยมาก โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจะให้ดูตรงนู้นอีก เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆอีกไหมเห็นไหมสวยมาก กลางวัน มีร้านในเมนก็มีนะตรงนี้ แล้วก็ถ่ายรูป โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปคาฟู